สวัสดีครับพี่น้อง ช่องตัดเย็บเสื้อผ้านะพี่น้องเนาะวันนี้ก็มา พาพี่น้องตัดเสื้อนักเรียนครับเบอร์สามสิบสี่ครับพี่น้องครับ เบอร์สามสิบสี่ที่ อี พี ที่สามเนาะครับเนาะ เรามาเริ่มกันเลยพี่น้องไปไปเบิ่งกันเลยครับผม สวัสดีครับพี่น้อง ต้อนรับเข้าสู่ช่องตัดเย็บเสื้อผ้านะพี่น้องเนาะ วันนี้เฮาสิพามาตัด ยังคงเป็นเสื้อนักเรียนนะพี่น้องเนาะ เสื้อนักเรียนที่ อี พี ที่ เสื้อนักเรียนในเบอร์เนาะพี่น้องเนาะเบอร์ สามสิบสี่ครับ เบอร์สามสิบสี่ เบอร์สามสิบสี่นี่ ต่อจากเบอร์สามสิบสองเนาะ คอสิบสี่ไหล่สิบสี่ครึ่งอกสามสิบห้าเอวสามสิบสี่ สะโพกสามสิบห้ายาวยี่สิบสี่แขนยาวประมาณเจ็ดนิ้วประมาณไว้ก่อนนะพี่น้องเด้อ วงแขนประมาณสิบเจ็ดครึ่งนะครับ เจ็ดนิ้วก็คือประมาณสิบสี่เนาะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยครับ เรามาเริ่มกันเลยเอานี่ทับไปนิดนึงนะพี่น้องเด้อ กระดาษมันปลิว แม่บรรทัดหนึ่งหรือห้าแปดครับขีดเลยครับไหล ไหลหน้าก่อนเนาะพี่น้องเนาะไหลหน้า ตัวนี้ไหลหน้า เอาเฮ็ดแผ่นหนาก่อนครับ เส้นล่างดุมครับ ไม้บรรทัดหนึ่งไม้บรรทัดนะครับประมาณเดือนบรรทัดทอง ขีดเข้าไปเลยครับผม ตีกรอบก่อนเลยครับ ยาวครับยาวยาวเสื้อ เพื่อยื่นแผ่นหลังยื่นขึ้นไป หนึ่งนิ้วได้พี่น้องเด้อหนึ่งนิ้ว หนึ่งนิ้วยาวยี่สิบสี่ ยาวยี่สิบสี่ครับยาวยี่สิบสี่ ครับยี่สิบสี่ ยาวยี่สิบสี่ ขีดไปเลยครับ ตัวนี้ก็เพื่อ เพื่อพับครับประมาณครึ่งนิ้วครับ คอครับ วัดไว้ที่สองนิ้วครึ่งนะพี่น้องเด้อเดี๋ยวค่อย สองนิ้วสองนิ้วสามครับสองนิ้วสามตอนที่ผ่านมาเบอร์สามสิบให้ใส่สองนิ้วครึ่งเนาะ สองนิ้วสามกระเบียดที่สองนิ้วสามสี่ครับ วัดออกไปเลยครับ เส้นนี้เส้นนี้เอาสองนิ้วครึ่งก็พอเลยพี่น้องวัดลงจากนี่สองนิ้วครึ่งนะครับจากเส้นนี้ สองนิ้วครึ่งเดี๋ยวคันบ่พอจะไหนเดี๋ยวเดี๋ยวผมสิบอกวิธีขยาย ตัวนี้คือเส้นตีกรอบคอเนาะพี่น้องเนาะตีกรอบคอไว้ก่อน เดี๋ยวเราค่อยขยายเอาครับฐานพอหรือบ่พอจังไดก็ได้ ไหล่ครับวัดวัดจากเส้นนี้นะครับเด้อไหล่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  ที่สิบสี่ครึ่งสิบสี่ครึ่งหารสองก็คือเจ็ดนิ้วครึ่งนะครับ เจ็ดนิ้วครึ่งครับ ไอ้ไม่บ่แม่นครับ เจ็ดนิ้วครึ่งเป็นสิบห้าเจ็ดนิ้วกระเบียดครับพี่น้องเจ็ดนิ้วกระเบียดเอาใหม่เอาใหม่ครับ เจ็ดนิ้วกระเบียดนะครับ จากเส้นนี้มาเด้อพี่น้องเด้อเส้นนี้เด้อ จากเส้นล่างลุมเนี่ยเจ็ดนิ้วกระเบียดเพื่อพับออกไปเพื่อเย็บออกไป จากนั้นวัดลงมาเลยครับนิ้วครึ่งครับ เทไหลลงมานิ้วครึ่งครับ จากเส้นนี้ตีไปเลยครับ ขีดมาเลย วงแขน เบอร์เดี๋ยวก่อนเบอร์สามสิบสองเขาวัดลงมา หานิ้วครึ่งเท่านี้เขาวัดลงมาหกนิ้วก่อนได้พี่น้องได้พอหรือบ่พอ เขาค่อยขยายเอาครับ จากนั้นเขาแบ่งเอวเอวเสือนักเรียนนี่แบ่งครึ่งเลยครับระวังความยาวครับอันนี้ แบ่งครึ่งไปเลยครับ ที่นี่ อกสามสิบห้าครับอกสามสิบห้าหารสี่ สามสิบห้าหารด้วยสี่ เท่ากับ แปดนิ้วสามครับแปดนิ้วแปดนิ้วสามกระเบียด หรือแปดนิ้วสามสี่แปดนิ้วสามกระเบียด เอวสามสิบสี่หารสี่ครับ หารด้วยสี่ สามสิบสี่ก็คือแปดนิ้วครึ่งครับแปดนิ้วครึ่ง สะโพกสามสิบห้ากับแปดนิ้วสามกระเบียดครับ ที่นี่เขาตีเส้นเลยครับตีเส้นเลย เพื่อเย็บนี่ก็ประมาณสักครึ่งนิ้วพอเลยพี่น้องเด้อ เดี๋ยวผมจะตีเส้นก่อน เส้นเอวก่อนตีเส้นเอวไปก่อน บัดนี้เข้ามา อันนี้แขนครับ แขนเขากาไว้ประมาณวงแขนสิบเจ็ดครึ่งสิบเจ็ดครึ่งครับเพื่อเอาไปกับประมาณสิบแปดเนาะพี่น้องเนาะเพื่อเย็บออกไป เขาเอาแต่พี่ได้ครับเส้นนอกเลยก็ได้ครับมันจะง่ายเพื่อเย็บเลยครับ สามนิ้ว เอาเพื่อเย็บเลยสามนิ้ว ตีเข้ามาเลยครับ ต่อไปเขาโค้งวงแขนเลยพี่น้องโค้งเลยวงแขน นี่ครับ บาดนี้ เส้นเฮาสิแผ่นหลังสิเทมานี่ก็คือเฮาเข้ากับเพื่อขึ้น หนึ่งนิ้วเนาะพี่น้องเนาะจะเป็นกลางกลางไหล่อยู่ตรงนี้ครับ บัดนี้เฮามาวัดเบิ่งครับมาวัดเบิ่งวงแขน รวมเย็บแล้วสิบแปดนิ้ว สิบแปดนิ้ว พอดีเป๊ะเลยครับสิบแปดนิ้วเก้านิ้ว หันคูณสองก็เป็นสิบแปด บัดนี้ผมสิตีเส้นให้เห็นได้พี่น้องเด้อ นี่คือเส้นไหล่หนานะพี่น้องเนาะ ตัวนี้คือตัวเส้น วงแขนเนาะครับเนาะวงแขน อืม เส้นนี้คือเส้นอกเส้นเอว วัดขึ้นมานี่โค้งซ้ายเสือนี่สองนิ้วนะครับจากเส้นล่างสุดครับ สองนิ้วครับจากนี้ครับ บัดนี้เขาก็มาโค้ง โค้งใส่เสือให้มันงามแล้วครับ ครับ ครับ ต่อไปครับต่อไปครับ อย่าติดขีดตะเข็บค้างให้พี่น้องเห็นชัดๆก่อนครับ นี่ครับ ที่นี่เขามา มาตีข้อครับ โค้งลงมาคือเก่าแล้วครับประมาณ สามสี่หรือหนึ่งนิ้วประมาณนี้ครับ หนึ่งนิ้วประมาณหนึ่งนิ้วนี่แหละพี่น้องก็สามสี่กับสี่โค้งลงไกลโพดครับ หนึ่งนิ้ว นี่ครับ เอาปลาไว้ก่อนเด้อพี่น้องเด้อ ไว้ทาเพชรหลังครับ ไว้ทาเพชรหลังครับ ที่นี่ตัวนี้เขามาตีกระเป๋าให้เรียบร้อยครับ กระเป๋านี่เขาก็เพื่อขึ้นไปสักก่อนครับจากเส้นนี่เพิ่มไปหนึ่งนิ้วมันจะเป็นกลางกลางไหล่นะครับ วัดลงมาที่หก หกนิ้ว หกนิ้วสามกระเบียดเนาะพี่น้องเนาะหกนิ้วสามกระเบียด หกนิ้วสามสี่นะครับ วัดเข้ามาประมาณ สองนิ้วครับ ของเด็กหน่อยสองนิ้ว สาม เอาเป็นสามนิ้วสามกระเบียดเนาะพี่น้องเนาะสามนิ้วสามกระเบียดซะ ตัวใหญ่ขึ้นมา บ่ถึงสี่นิ้วหรอกสามนิ้วสามกระเบียด ตัวนี้ก็วัดมาสามนิ้วสามกระเบียด สามนิ้วสาม เอียงเอียงไปทางหลังนิดนึง ภาษามันก็สิตกลงมาครับ สามนิ้วสาม แบ่งครึ่งครับสามนิ้วสาม สามนิ้วสามนิ้วสี่สามนิ้วครึ่งสามนิ้วสาม ตัวนี้จะเป็นครึ่งของก้น วัดลงมาหาครึ่งนิ้วก็ได้หรือหาแปดก็ได้เด้อพี่น้องเด้อ แหลมนี่เอาเป็นหาแปดซะครับหาแปด นี่ครับกระเป๋า จากนั้นเรามาตัดแผ่นหน้าก่อนครับไปหาแผ่นหลังครับ ตัวนี้มองไรผมเผื่อออกไปแล้วผมตัดนิดนึง โอเคครับ โค้งให้มันงามเลยพี่น้องพอดีงามแล้วครับ ตัวนี้เบอร์สามสิบสี่นะครับ พอดีกับเส้น ลังดุมเด้อพี่น้องเด้อ พอดีกับเส้นลังดุมครับ เดี๋ยวผมหมดไว้นิดนึงครับเพื่อไว้มันเคลื่อน สองนิ้ววัดขึ้นมาเลยครับจากเส้นนี้ เป็นไหล่หลังสองนิ้วของเล็กหน่อยผมยังเอาสองนิ้วเด้อใส่ใหญ่ขึ้นไปนี่ต้องขยายขึ้นไปอีกเด้อพี่น้องเด้อ เพื่อเย็บ นี่ให้ง่ายๆเลยครับ ตัวนี้เมื่อเมื่อกี้เขาวัดเข้ามาได้สองนิ้วสามเนาะพี่น้องเนาะ สองนิ้วสามครับวัดจากเส้นนี้เลยครับสองนิ้วสาม ครับ ถ้าเขาวัดจากเส้นนอกเขาต้อง เขาต้องเพื่อออกไปอีกเลยพี่น้อง ถ้าวัดจากเส้นนอกสมมติวัดจากเส้นนอกนี่สองนิ้วสามนี่เขาต้องเพื่อออกไปครึ่งนิ้วตัวนี้ถ้าเขาวัดจากเส้นนี้ เส้นลังดุมนี่เอาสองนิ้วสามเลยซ้ำกับแผ่นหนาเนาะพี่น้องเนาะ ออกมาเดี๋ยวมันสิทอกันครับ วัดลงมากับนิ้ว กระเบียดนั่นแหละพี่น้องนิ้วกระเบียด ตัวนี้คือไหล่ครับ ไหล่แผ่นหลัง เวลาแบ่งครึ่งมันก็จะอยู่ประมาณนี้ครับหนึ่งนิ้วครับ บัดนี้เรามาโค้ง โค้งข้อหลัง นี่แหละครับพี่น้อง มาเช็คเบื้องข้อครับข้อได้ไหม ข้อเมื่อกี้นี่สิบ สิบสี่ สิบสี่ก็เป็นสิบหกนะครับเพื่อ เพื่อข้อล่าง ไปอีกสองนิ้วเป็นสิบหกข้อล่างข้างละนิ้วครับ วัด แผ่นหนาก่อนครับ สี่นิ้วสามแปด สี่นิ้วสามแปดมาได้เท่าไหร่ ได้สิบ เจ็ดนิ้วสามก็คือสิบ สิบสี่สิบห้าสิบห้าครึ่งสิบห้าครึ่งยังบ่ทันได้สิบ สิบหกเนาะพี่น้องเนาะเอาออกอีกนิดนึงครับ วัดออกไปอีกหนึ่งซี่ครับพี่น้องครับ หนึ่งกระเบียดนะพี่น้อง หนึ่งกระเบียดขีดมาเลยครับ นี่ครับ ขีดโค้งแค่นี้พอครับ ข้อหลังเขาก็วัดออกไปอีก หนึ่งกระเบียดนี่ครับ โค้งเลยครับ ตัวนี้เขาลบเพื่อเขาบ่งงเองเนาะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวเขามาเช็คเบิ่งบัดทีนี้ เอาข้อหลังก่อนก็ได้ครับจากนี้มานี้จิบสามนิ้ว ห้าแปดสามนิ้วห้าขีดนะพี่น้องมาวัด แผ่นหนาสามนิ้วห้าขีดมาวัดใส่แผ่นหนาครับ สิบหกพอดีเป๊ะครับเอาแล้วบันไดแล้วครับ โอเคแล้วโอเคแล้วครับ เอามาโค้งให้พี่น้องเห็นชัดๆกันดีกว่าครับ นี่ครับ แผ่นหลังก็โค้งเลยครับ เสร็จหลังเขาก็ตีให้พี่น้องเห็นชัดๆครับ ตัวนี้มันจะแบ่งเครื่องไหล่ก็อยู่ประมาณหนึ่งนิ้วเลยพี่น้องได้เวลาเขาเขียนมาก็จะอยู่ประมาณนี้ ตัด เพื่อไว้นิดนึง นี่ครับตัวนี้คือกันครับ ตัวนี้เขาจะแต่งเอาเลยพี่น้อง ครับ อืม แผ่นหน้าแผ่นหลังแล้วแล้วเนาะพี่น้องเขาก็มาลองวางเบิ่งเส้นนี้มาประกบกับเส้นนี้ครับ นี่ครับ เส้นนี้ก็ประกบกับเส้นนี้ครับ ถ้าบ่พอดีกันจะได้เขาก็ตกแต่งเอานิดนึงเด้อพี่น้องเด้อ ถ้ามันเกินออกไปเขาก็ตกแต่งเอาเลยครับ บ่มีปัญหาครับผม ต่อต่อต่อไหล่หลังเนาะต่อบาหลังเนาะพี่น้องเนาะ ประมาณห้านิ้วนี่แหละครับห้านิ้วครับ นี่แหละครับพี่น้องห้านิ้วนี่แหละ ขีดไปเลยครับที่นี่ เมื่อกี้นี่ วงแขนเท่าใดสิบสิบแปดเนาะพี่น้องเนาะเพื่อเย็บเรียบร้อยสิบแปดเขาเขียนไว้ก่อน มันจังบ่ลืมครับ เขียนไว้ก่อนจังบ่ลืม เอาไว้ก่อนตัวนี้ครับ เอามาเฮ็ดแขนตัวนี้ครับ เดี๋ยวผมเอากระดาษก่อน ฉีกไปฉีกมาจะบ่พอดีเลย โอเคครับ นี่ก็ได้แล้วล่ะ ขีดเส้นวงแขนไว้เลยครับ ครึ่งนิ้ว ที่นี่เรามาวัดความยาวของแขนครับ ตัวนี้เอาประมาณเจ็ดนิ้วซะพี่น้องตัวใหญ่เติบ วัดออกมาเลยครับเจ็ดนิ้ว เดี๋ยวผมจะเอาเข้าไปไกลๆเนี่ยไกลไรมันสิบ่เห็นชัดนะพี่น้องเนาะ พี่น้องเห็นชัดๆครับหนึ่งนิ้วครับแขน วัดออกมา ประมาณสามนิ้วครึ่งได้อพี่น้องเด้อสามนิ้วครึ่งเด้อเริ่มใหญ่ขึ้นมาแล้ววัดออกมาสามนิ้วครึ่งก็ได้ครับ แขนเมื่อกี้นี่ วงแขนได้สิบแปด สิบแปดเนาะที่เขาเขียนไว้เขาก็ขีดมาเลยครับ เก้า สอง สิบแปด ถ้าใหญ่โพดเขาก็เอามาสิบเจ็ดครึ่งอย่างก็ได้เด้อพี่น้องเด้อ สามารถลดลดหรือเพิ่มได้เด้อ ตัวนี้เขาสิบแปดก่อนนะพี่น้องเนาะ ถ้ามันกว้างไปเขาก็สิบเจ็ดครึ่งลักษณะนี้ ปลายขาที่ โอ้ยปลายแขนปลายขาว่าซั่น ปลายแขนเอาถ้าเจ็ดนิ้วใหญ่เกินไปเจ็ดนิ้วสิบสี่เขาเอาสิบสาม สิบสองครึ่งก็พอครับ สิบสองครึ่งเพื่อเย็บออกไปครึ่งนิ้ว สิบสองครึ่งหรือสิบสองหรือสิบสามนี่ได้พี่น้องเด้อ ประมาณนี้แหละปลายแขน นี่ครับสิบสาม สิบสามก็ได้พี่น้องสิบสามก็โอเคอยู่ บัดนี้เขามาเขามาโค้งตัวนี้เดี๋ยวเขาเอาทับไว้กันบ่อยู่ เขามาโค้งจากนี้แหละครับ โค้งให้มันงามล่ะพี่น้องโค้งให้มันงามครับ ฐานบ่ทันได้งามเขาก็นี่ไหม ลบไหมครับ นี่ครับประมาณนี้ครับแขน แล้วก็ตกแต่งให้มันงามเอากันแล้วกันเนาะน้องเนาะตัวนี้ก็เพื่อพับในนิดนึง ครับเรียบร้อยเลยครับ เสื้อเบอร์สามสิบสี่เสื้อนักเรียนเบอร์สามสิบสี่พี่น้อง เพชรเทนนี่ สามสิบสี่ต่อไปก็ คลิปหน้าเป็นสามสิบหกเลยพี่น้องเด้อ สามสิบสี่ สามสิบหกก็น่าจะเบิดของประถมครับต่อไปก็จะเป็นของมัธยมหรือบอ ถ้ามี pattern อื่นที่น่าสนใจเราก็จะมาแทรกลงไปเดี๋ยวจะคอยติดตามว่าเราสิเอาหยังมาต่อไปเนาะพี่น้องเนาะสำหรับคลิปนี้ก็จบซ้ำนี้ก่อนครับสวัสดีครับพี่น้องติดตามคลิปต่อไปนะครับ